อาสาสร้างสุขภาพ รณรงค์เยาวชนไทย ใช้สุขบัญญัติ สกัด NCD รู้หรือไม่ NCD คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคเหล่านี้ไม่ไกลตัวเราเสมอไป หากเราไม่ดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้ อาจเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังขึ้นก่อนวัยอันควรได้ เราในฐานะเยาวชน สามารถเป็นจุดเริ่มต้นเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง และเพื่อนๆให้ห่างไกลโรคได้ และในวันนี้เรามาลองดูวิธีการดูแลตัวเองตามหลักสุขบัญญัติเพื่อสกัด NCD กันเถอะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการกินอาหารให้เหมาะสม เลือกกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ลดการกินหวานมันเค็ม และที่สำคัญอย่าลืมนับคาร์บ เพื่อไม่ให้เรากินคาร์บเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ เพราะเมื่อเรากินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ร่างกายจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ การลดคาร์บนอกจากจะลดน้ำหนักแล้วยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค NCD ด้วย ออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-5 วัน วันละ 30 นาที ก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะ และอย่าลืมว่าการสร้างจิตใจให้แจ่มใสจะทำให้มีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก สุขภาพใจที่แข็งแรงสามารถสร้างได้โดยฝึกสมาธิ คิดบวก เรียนรู้วิธีจัดการกับอารมณ์ ใช้ศิลปะ วาดภาพ หรือเล่นดนตรี ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงและห่างไกลโรค NCD ได้ มาร่วมกันเป็นอาสาสร้างสุขภาพ ใช้สุขบัญญัติ สกัด NCD เพื่อตัวเราและคนรอบตัวที่เรารักกันเถอะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข